ที่จะหมดเวลาปิดท้ายครับคุณผู้ชมรออยู่แน่นอน
เรื่องหวยนะคะไม่ควรพลาดวันนี้หวยออกด้วยวันนี้เลยเอาเรื่องหวยมาฝากคอหวยทั้งหลายแหล่
นี่ ใช่แล้วนะฮะล่าสุดครับเป็นข่าวดีสำหรับคนที่บ่นอุบกันเลยล่ะว่าเวลาจะซื้อหวยเอาตรงๆ
อืม เลขอั้น
เจอเลขอั้นแล้วก็
แทงไม่ได้แถมถูกอีกต่างหาก
อ่ากลุ้มอกกลุ้มใจปิดท้ายกันนะฮะวันนี้มีข่าวดีสำหรับกองสลากที่จะมาบอกข่าวกันนะฮะเปิดขายหวยสามหลักย้ำเลยว่าไม่มีเลขอั้นใบละยี่สิบบาท
เอ อ ฟังไม่ผิดแน่นอนคุณผู้ชม ยี่สิบ บาทเท่านั้นต่อหนึ่งใบและไม่มีเลขอั้นนะคะโดยผู้ซื้อสามารถซื้อสลากได้ในช่วงของทดสอบจำหน่ายได้ที่ร้านค้าโครงการสลาก แปดสิบ ทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ แปดสิบ แห่งนะคะเช็ครายละเอียดได้ที่นี่เลยสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข สาม หลักในระบบทดสอบแบบปิดหรือว่าแซนด์บ็อกซ์จะจำหน่ายในราคาใบละ ยี่สิบ บาทสามารถเลือกซื้อได้ทุกหมายเลขตั้งแต่ ศูนย์ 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 สาม ตัวนี่แหละถึง
อืม
เก้า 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 ไม่มีเลขอั้นนะคะ
ใช่แล้วนะครับโดยก็จะมีสลากหนึ่งใบนะฮะมีโอกาสถูกรางวัลเนี่ยสี่ประเภทรางวัลด้วยกันมีอะไรบ้างคุณผู้ชมสามตัวตรงนี่ทำไมพูดคล่องปากจังเลยแม่ แล้วก็มีสามสลับหลักนะฮะแล้วก็มีสองตัวรวมถึงรางวัลพิเศษซึ่งก็จะมีการจ่ายแบบรูปแบบผันแปรตามจำนวนผู้ซื้อนะฮะในแต่ละหมายเลขที่ถูกงวดนั้นๆโดยก็จะมีการออกสิบหกกับวันที่หนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ ใช
สองง่วดนั่นแหละนะฮะผลรางวัลอ้างอิงเนี่ยก็จากการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักก็คือที่จะออกกันช่วงบ่ายสามโมงครึ่งนั่นแหละนะนะฮะสามตัวตรงนี่สามหลักสลับนะฮะแล้วก็มีรางวัลมีเลขท้ายสามตัวอืม
ค่ะ อ่า สามตัวท้ายของผลรางวัลที่หนึ่งรางวัลสองตรงนะคะมาจากผลรางวัลตัวเลขท้ายสองตัวและรางวัลพิเศษจากสุ่มนะคะจากผู้ถูกรางวัลสามตัวตรงนั่นเองนะคะโดยจะมีการออกรางวัลพิเศษภายหลังจากที่การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักเสร็จสิ้นในแต่ละงวดด้วยนะคะ
นี่นะฮะโดยกำหนดการในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวหลักนะฮะหรือว่าเลขสามหลักที่บอกไปจะมีระบบทดสอบแบบปิดนะฮะให้กับประชาชนทั่วไปตั้งแต่วันเริ่มก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนี่พี่บอลเข้าไปแล้วนะ
งวดแรกนะ
มาแล้วมาแล้วให้ซื้อแล้ว
หนึ่งพฤศจิกายน
ใช่นี่เข้ามาเลยที่เป๋าตังปุ๊บกดเลยนี่มาแล้วอยู่ตรงนี้
แต่เขาจำหน่ายวันสิบเจ็ดตุลาคมนะพี่บอลใช่ไหม
นี่ก็คือยังไม่วันนี้ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มจำหน่ายวันพรุ่งนี้กดไปเลยวันนี้ยังไม่จำหน่ายไง
เออ อ่ะติดตามได้ในเว็บไซต์
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ใครฟังไม่ทันไปดูย้อนหลังไลฟ์ได้
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะ
ค่ะ